เพราะว่าเป็นพระสงฆ์ไหมอาจารย์ถึงมีความมั่นใจถึงมีความคิดว่าตนเองเก่งกว่าคนอื่นๆเกี่ยวไหมอาจารย์
ต้องยอมรับว่าบาง เป็นปัจเจกบุคคลแล้วกัน
อ่า
บางคนเป็นแบบนั้น
ครับ
บางคนคิดว่าพอบวชปุ๊บแล้วเป็นเทวดาเลยจริงๆเพราะว่าโดยโครงสร้างทางสังคมเป็นอย่างนั้นเราเจอพระบวชใหม่เราก็ต้องยกมือไหว้เราก็ต้องกราบ
อืมอืม ครับ ครับ
บางทีอาจจะเกิดภาวะหลงตัวเองมั่นในตัวเองจนเกินไปอ่ะจริงๆมันก็ควรละสักกายทิฏฐิก็คือไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในตัวเองอ่ะ
อืม
เราเป็นพระ ก็คือเป็นนักเรียนนะเป็นนักเรียนที่ต้องมาเรียนธรรมะของพระพุทธเจ้าจะได้ไปบอกไปสอนเขาได้แต่สมัยเนี้ยมันก็มีความน่ากลัวอย่างคือพอพระสังฆาธิการหรือพระอุปัชฌายะพระมหาคณิสรที่คอยบวชให้เนี่ยไม่กำกับดูแลเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ทะลึ่งเป็นนั่นเป็นนี่เป็นเทวดาเป็นอะไรไปกันหมด
อืมอืม ครับ
จะรักษาโรคจะนั่นจะนี่จะโอ้ย คืนพลังนั่นพลังนี่โอ้มันมีหลากหลายอย่างจริงๆแล้วก็เลยถึงบอกว่าบางทีเนี่ย
หลากหลายอย่าง อืมอืม
จุดของปัญหาเนี่ย
ครับ
บางทีแก้ง่ายๆเนี่ยสำหรับผมมาตอนเนี้ย อุปัชฌาย์หรือมหาคณิสรก็คือคุณ
อืม อืมการควบคุมใช่ไหมอาจารย์
หนึ่งคุณปล่อยให้บวชมาได้ยังไงสองบวชมาแล้วได้ติดตามควบคุมไหมหรือเป็นอุปัชฌาย์ไก่ต๊อกก็คือคอดทิ้งคอดทิ้งคอดทิ้งหวังเอาซอง
ครับ อืม ครับ อืม
รับอวดอย่างเดียวแล้วก็จำไม่ได้แล้วส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นพระใหม่ที่คึกคะนองหรืออะไรก็แล้วแต่
อื ม
ไม่เกินพรรษา5อยู่คุณผู้อยู่มาไม่เกิน5ปี
ครับ ครับ
นึกเฮี้ยนอยากทำอะไรก็ทำแต่ความเสียหายอ่ะมันก็เสียไปทั้งสังฆมณฑล
อืม อาใช่ใช่ใช่
พระคุณเจ้ารูปเล็กรูปน้อยก็เสียไปกันหมด
ครับแต่ว่าเคสนี้เนี่ยพอมันเกี่ยวข้องกับสมุนไพรแต่ว่ามันไปไกลกว่านั้นไม่ใช่แค่การบำบัดรักษาช่วยเหลือดูแลแต่ถึงขั้นฉีดอะถึงขั้นฉีดซึ่งมันผิดเนี่ย อาจารย์เห็นเรื่องนี้แต่แรกอาจารย์คิดยังไง
จริงๆเนี่ยบทเรียนมันก็มีมาหลายบทเรียนแต่มันไม่ใช่เป็นรูปของพระ
อืม ครับ
อาจจะเป็นรูปของอนาคาริกบางท่านอย่างเช่นพระบิดา
ครับ
อารมณ์อย่าง อากงอาม่าอย่างป้าเชง
อืม
มันมีบทเรียนมาตั้งเยอะแยะ
ครับ
แล้วแต่ละท่านก็ต้อง ไปรับโทษในเรือนจำอ่ะ
อืม
ก็มีตัวอย่างให้เห็นผมก็ไม่เข้าใจว่าทั้งโยมและพระคู่เนี้ย ทำไมถึงกล้าที่จะทำไอ้น้ำหมักอะไรแบบนี้รวมไปถึงน้ำกลั่นอะไรแบบนี้เพื่อมาทำหัตถการแบบนี้
ครับ อืม ครับ
คือผมไม่เถียงนะครับว่าโลกโบราณเนี่ย นักบวชคือศูนย์กลางแห่งความรู้เช่นศูนย์กลางทางการแพทย์ถ้าใครเราดูหนังอย่างพวกบุพเพสันนิวาสเราก็จะเห็นว่าพระเอยบาทหลวงเอยอ่านออกเขียนได้
อือฮึ ครับอืม เป็นคนคิดค้นเป็นคนศึกษาครับ
มียามีคนศึกษาวิทยาศาสตร์ดูดาวอะไรเงี้ยโหราศาสตร์คือเขามีวิทยาศาสตร์
อือฮึ ครับ
รองรับมีองค์ความรู้รองรับแต่เดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วไงครับ
อะฮะ ครับ
เรามีหมอเฉพาะทางเรามีการแพทย์ซึ่งมันก้าวหน้าไปมากแต่เรากลับที่จะถอยหลัง
อืม
แล้วมาทำหัตถการบางอย่างที่มันดูรุนแรงเกินไปผมใช้คำว่าหัตถการที่ดูรุนแรงเกินไปเลยนะเพราะว่าโอเคถ้าถามว่าหลวงพ่อจะแบบมีนวดแผนไทย
อืม ครับ อือฮึ
มี แจกสมุนไพร
ครับ
ผมก็จะส่งเคราะห์ให้เป็นอาหารเสริมนะอย่างขมิ้นชงขมิ้นชันอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับญาติโยมฟ้าทลายโจรเนี้ยซึ่งผมว่าวัดหลายๆวัดเขาก็มีแจกมีขายกันซึ่งผมก็ไม่มีปัญหาตรงนั้นแต่การที่เอาสมุนไพรมากลั่น
อะฮะ ครับ อือฮึ
แล้วฉีดไปในหลอดเลือดดำอันนี้มันเป็นหัตถการทางการแพทย์
ครับ อือฮึ
มันต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์ทำเท่านั้น
ครับ
พอทำอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหละเมิดกฎหมายบานเลยใบประกอบโรคศิลป์คุณมีไหมคุณเป็นแพทย์หรือเปล่าคุณนู่นคุณนี่คุณนั่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาธารณสุขจะให้สักกี่ข้อหา
อืม ครับ
ยังไม่รวมอัยการพนักงานสอบสวนอีกจะจัดให้กันสักอีกข้อหาผมก็ไม่รู้ว่าทั้งพระคุณเจ้าและโยมเขาจะหาเรื่องทำไปทำไม
อืม อืม ครับ
มันไม่ได้ดีกับตัวเองเลยแล้วพอมันมีคนตายเนี่ย ผมถามว่าท่านจะรับไหมล่ะว่าท่านปาราชิก
อือฮึ
เพราะการฆ่าคนตายถือว่าเป็นปาราชิกนะครับ
ครับ
ท่านจะปฏิเสธไหมล่ะตอนแรกท่านก็บอกโอ้นี่สมุนไพรท่านยาท่านวันนี้ท่านจะมาโบยหรือเปล่าเราโอ้ยโยมคนเดียวอาตมาไม่เกี่ยวเหรอ
อืม อืม
ผมบอกจริงๆเรื่องที่มันสุ่มเสี่ยงกับความชีวิตคนอื่นอ่ะ
ครับ
ก็วางได้ก็วางมันไม่ใช่เรื่องของเราให้แพทย์จะเป็นคนทำ
อืม ครับ
เราอยู่ในยุคที่การแพทย์เจริญแล้วผมไม่อยากให้พระคุณเจ้ามาทำอะไรแบบนี้เลยแล้วกลายว่าพอมันมีผู้สูญเสียขึ้นมา
อืมๆ ครับ
ท่านยอมสละสมณเพศไหมล่ะ
ครับ
ท่านยอม ถูกปรับอาบัติปาราชิกหรือเปล่าผมยืนยันนะผมไม่เห็นด้วยเพราะว่า จ่ายเป็นแคปซูลเป็นลูกกร
ครับ อืม
พอคุยกันได้
ครับ
แต่จ่ายทางหลอดเลือดดำอันนี้ผมคงไม่คุยด้วยเพราะว่า
ไม่ได้ๆ อืม
อยู่ไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ไม่มีใครจบเทคนิคการแพทย์ไม่มีใครเป็นพยาบาลไม่มีใครเป็นอายุรแพทย์คุณไม่มีสิทธิ์จ่ายอะไรลงไปในหลอดเลือดดำ
ครับ ต่อให้คุณรับการรักษาด้วยวิธีการนี้แล้วคุณหายดีก็ตามนะตามที่เขาอ้าง
ผมไม่เชื่อเลยผมไม่เชื่อเลย
ในทางของสงฆ์ผิดหลักไหมผิดหลักธรรมหลักวินัย
พี่สิแล้ว คือถามว่าถ้ามีคนตายเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ้าคณะปกครองในพื้นที่ต้องเรียกมาสอบสวนแล้ว
ว่าเกี่ยวข้องยังไงใช่ไหมครับ
ว่าเกี่ยวข้องยังไง
อืม
ถ้าเกี่ยวข้องโดยตรงก็ต้องตีปาราชิกนะก็ต้องให้สละสมณเพศเอาเพราะถือว่าทำให้คนตายไงแต่นี้ผมก็ยังอันนี้พูดตรงๆยังไม่เห็นข่าวจากสื่อเลยนะ
ปาราชิกเลยใช่ไหมเพราะเสียชีวิตเนี่ยครับ เออๆ ครับ
ว่ามีการสอบสวนอธิกรณ์พระรูปนี้ไหมแล้วใครเป็นอุปัชฌายะเรียกกลับต้นสังกัดหรือยัง
อา อาไม่มี
ให้ไม่ผมยังไม่เห็นกระบวนการดังกล่าว
ไม่มีทางต้นสังกัดว่ายังไงสำนักพุทธว่ายังไงยังไม่เห็น
อธิกรณ์ยังไม่เห็น
ครับ
สำนักพุทธยังไม่เห็นแล้วก็สังฆาธิการในท้องที่ผมก็ยังไม่เห็น
อืม
คือต้องอย่างใดอย่างหนึ่งใน3อันนี้ต้องจัดการอะไรบางอย่างแต่ดูถ้าที่ผมเห็นไม่มีใครสนใจเลยกลายเป็นว่าสาธารณสุขก็เห็น
ครับ ครับ ไปตรวจสอบในพื้นที่อืม
ไปตรวจสอบแต่ถามว่าสำนักพุทธอุปัชฌาย์แล้วก็เจ้าคณะปกครองยังไม่เห็น
อืมซึ่งจริงๆควรจะต้อง action ตั้งแต่แรกเลยนะที่มีข่าวว่ามีพระเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างงี้
ใช่ เพราะทำให้คนตายสำหรับผมมันเรื่องใหญ่
ครับอืม
จริงๆถ้าถามว่าถ้าเกี่ยวข้องโดยตรงก็ต้องให้สละสมณเพศแล้วก็มารับโทษตามกฎหมายจริงๆแล้วเพราะยังไงซะก็ถือว่าขาดจากความเป็นพระไปแล้วแต่นี้ต้องสอบสวนก่อนต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านก็ต้องสอบสวนก่อนว่าเกี่ยวแค่ไหนหรือแค่ชี้นำอย่างเดียวแต่ชี้นำก็ไม่ได้นะการชี้ให้คนไปตายก็ไม่ใช่เรื่องถูกต้องนะ
ครับ อืมอืม ครับ อืม เออก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดว่าเป็นยังไง ครับ อืมๆๆ
ชี้อันนี้ทำสิ ก็ไม่ได้นะ
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา 89 บาท ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True dtac กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย